แต่วันนี้เนี่ยด้านทนายอนันตชัยชัยเดชเนี่ย
ครับ
ครับ
นะครับซึ่งเป็นทนายความและประธานมูลนิธิกองทัพธรรมโพสต์ข้อความผ่านทางเพจ Facebook ตั้งคำถามไปถึงสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกรณีของการเชื่อมจิตคุณผู้ชมนะฮะเขาระบุว่าลัทธิเชื่อมจิตเนี่ยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติคุณทำอะไรอยู่
ครับ
อืม
นี่
อืม พอระบุคำถามครับนี่ ผมขอถามนายอินทรพรจันเอี่ยมผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติที่มีเด็กคนหนึ่งอายุประมาณ8ขวบอ้างว่าตนเองเนี่ยเป็นบุตรของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าส่งมาเกิดเป็นพระอนาคามีเป็นพญานาคลงมาเกิดได้ใช้อิทธิฤทธิ์สอนธรรมะนะครับด้วยวิชาเชื่อมจิตซึ่งไม่มีอยู่ในพระไตรปิฎกนะครับของพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทเป็น ลัทธิ
สัทธรรมปฏิรูป
เป็นศาสนธรรมนะครับผมซึ่งถือเป็นเขาติดแฮชแท็กด้วยลัทธิเชื่อมจิตครับ
อืม
เป็นอำนาจหน้าที่อันนี้คือคำถามนะเขาถามว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นหน้าที่ของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือไม่
ครับ
ที่จะออกมาดำเนินการกับคนดังกล่าวที่สอนธรรมะที่พระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้สอนไว้
ครับ
ซึ่งบัญญัติไว้ในพระไตรปิฎกช่วยตอบคำถามหน่อยครับอย่างเงียบผมไม่ได้พูดนะที่เขาพูดนะ
ถูก
ระบุไม่ได้ครับครับ
ทำงานหน่อยเขาบอกให้ทำงานหน่อยอย่างเงียบ
ครับ อืม
ให้เวลา3วัน
อ่า
ที่ถามเนี่ยเพราะไม่ใช่หน้าที่ถ้าหากมันไม่ใช่หน้าที่ของคุณเดี๋ยวมูลนิธิกองทัพธรรมเนี่ยจะจัดการเอง
อืม
พร้อมลงชื่อทนายอนันตชัยชัยเดชประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรม
ครับ
ครับผมเห็นด้วยอย่างยิ่งกับพี่อนันตชัยเลย
ครับ
ฮะ
คือเบื้องต้นเนี่ยเราต้องยอมรับอย่างนี้ว่า มีหลายนิกายหลายลัทธิอะไรก็ตามที่สร้าง
ครับ
ออกมาในสังคมไทยนะครับสำนักพุทธเนี่ยเป็นเจ้าสำนักที่จะต้องดูแลความสงบเรียบร้อย
ครับ ครับ
ถ้าเกิดหวานเย็นแบบนี้เนี่ยแล้วก็ปล่อยเกียร์ว่างแบบนี้เนี่ยผมบอกตรงผมว่าลาออกเถอะ
อืม
นะครับผมบอกจริงคือใครจะมาอุปโลกขึ้นมาเป็นอะไรแล้วคุณเฉยแบบนี้เหรอ
ครับ
อืม
คุณให้สังคมเขามาเถียงกันเหรอ
อ
มันไม่ถูกครับ
ื
หรือเขาจะบอกว่าณวันนี้ผมมีหน้าที่แค่พระพี่
ม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับคือคุณต้องเข้าใจว่าสังคมมันมีพระโรงเรียนมันต้องเชื่อมกันหมดครับ
เชื่อมกันหมด
อื
คุณ
ม
จะมาแยกส่วนดูเฉพาะพระอาบงอาบัติไม่ได้ คุณต้องให้ความรู้ด้วยว่าอะไรถูกอะไรผิด
ครับ
ไม่ใช่ว่าคุณมานั่งดูไว้คนก็มาทะเลาะกันแล้วคุณค่อยกระโดดเข้ามาทีหลังผมว่ามันไม่ง่างาม
ป่านนี้ยังไม่โดดมาเลยเนี่ย
อืม
ถูก
ยังเงียบอยู่เลยครับตอนนี้ยังเงียบอยู่เลย
ยังเงียบอยู่เลย เงียบชิบหายเลยด้วยบอกให้ฟัง
โอ้โห
ผมบอกตรง
ครับ
ผมเลยบอกว่าให้พี่อนันตชัยพี่ทนายกระดูกเหล็กเนี่ยบุก
บุกเลย
อ๋อ
บุก
พี่แก้วสั่งบุกแล้วนะครับตอนนี้
ผมบุก
นี่เขาให้เวลา3วันนะสำนักงานพระพุทธศาสนาไม่ได้ขู่นะเขาเขียนไว้อย่างนี้
ครับ ครับ
ใช่ครับ
แต่ควรจะต้อง action บ้างแหละจริง
ครับ
เห็นเงียบกิ๊บ
ๆเงียบชิบหายเลยเสริมให้ด้วยพี่
โอ้โ
บางอย่าง
<laughs>
ห
มันควรจะมีถูกไหม
มันควรจะต้อง action
อืมอืมอืม
ใช่ไหม
แล้วเรื่องบางเรื่องมันเป็นเรื่องที่เขาสนใจ
ครับ อืม
ใช่
คุณต้องรีบกระโดดลงมา
ครับ
ใช่
ไม่ใช่คุณปล่อยให้เขาเถียงกันว่ามันมีแบบนี้มีแบบนี้ทำแบบนี้
อืม
แม่ผิดไหม คืออย่างนี้พี่แก้วลืมไปเพื่อให้เห็นกฎหมายนิดนึง
ครับ
ครับ
กฎหมายเด็กเนี่ย
ครับ
มันมีมาตราอยู่มาตราหนึ่ง
ครับ
ครับ
ก็คือมาตรา
พี่แก้ว
26 วงเล็บ
ครับ
ครับ
3 กำหนดไว้เลยครับว่าผู้ปกครองพ่อแม่
ครับ ฮะ
มีหน้าที่จะต้องอบรมสั่งสอน
ครับ
ดูแล
ฮะ
ให้ความรักความเอาใจใส่
ครับ
เด็กผิดก็ต้องว่ากล่าวตักเตือน
ถูก
ไม่ใช่ว่าไปยุยงให้เด็กกระทำในสิ่งที่ไม่เหมาะควร
ครับ
แบบนี้ถ้าไปกระทำแบบนี้มีโทษจำคุก3 เดือน
3 เดือน
ถูกครับ
เตรียมติดคุกนะสำหรับคนที่ไม่ดูแลลูกไม่ได้ว่าใครนะ
เอาละ
ผมไม่ได้ว่าใคร
ครับ
ไม่ได้ว่าใครอันนี้เขายกข้อกฎหมายว่าใครที่ไม่ดูแลลูกไป
ครับ
แล้วยุเยิมอะไรก็ตามเนี่ย
ยุยงส่งเสริม
ครับ
มีโทษจำคุก3 เดือน
ติดคุกนะจ๊ะใครที่ไม่ดูแลลูก
ครับ
ครับ
ไม่ได้ว่าใครนะเดี๋ยวจะมาอัดแล้วบอกเอ้ยมึงว่ากูไม่ได้ว่าไม่ได้ว่า
ครับ
ครับ
อย่าร้อนตัว
ครับ
ใช่ไหม
ผมไม่กล้าออกความคิดเห็นกับกรณีนี้เลยครับพี่ตีครับ
ก็ออกมามั่งสิจะได้โดนเหมือนกัน
<laughs>
<laughs>
นี่สืบเนื่องมาจากกรณีเมื่อกี้เลยนะครับ
นะ อ้าวยังอยู่กับเรื่องนี้อยู่
เจ้าอาวาสวัดป่าเจริญราษฎร์จังหวัดปทุมธานีเนี่ยทำหนังสือชี้แจงในกรณีที่เพจอีซ้อขยี้ข่าวเผยแพร่เรื่องราวของพระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งซึ่งมาพำนักอยู่ในวัดป่าเจริญราษฎร์เนี่ยได้ไปร่วมไลฟ์ในกลุ่มสอนธรรมเมื่อวันที่
นะ
19 เมษายนที่ผ่านมานะครับเป็นการกราบไหว้เด็กชายอายุ 8 ขวบเนี่ยพี่
โอ้นี่ไง
เขาบอกมีพฤติกรรมเนี่ยร่วมแสดงความคิดเห็นสนับสนุนวิธีการสอนของเด็กชายวัย 8 ขวบนี่แหละ
ครับ
ที่อ้างว่าเป็นผู้ทรงภูมิความรู้ด้านวิปัสสนากรรมฐาน
ครับ
สามารถเชื่อมจิตได้ซึ่งอาจทำให้สังคมเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดในหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
ด้านวัดป่าเจริญราษฎร์เนี่ยบอกไม่ได้นิ่งนอนใจกับเรื่องนี้นะ
อืม
เนื่องจากมันมีผลกระทบต่อชื่อเสียงของวัดโดยตรง
ครับ
ทางวัดจึงมีการเรียกประชุมพระภิกษุสงฆ์ภายในวัดทั้งหมดรวมถึงพระรูปที่ไปไลฟ์สดกับเขาด้วย
อืม
เรียกมาสอบถามโดยพระภิกษุรูปดังกล่าวยอมรับแบบสิ้นไส้ทั้งหมดเลยเพราะความเขลาผมเองขาดสติปัญญาขาดความยั้งคิดเพราะฉะนั้นขอย้ายไปจำพรรษาที่วัดอื่น
อื
ครับ
ก็คือโดนขับออกจากวัดนั่นเองคุณผู้ชมพูดง่ายๆ
ม
ครับ
นะครับก็ออกไปแล้ว
วัดป่าเจริญราษฎร์ครับขอยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพียงพฤติกรรมส่วนบุคคล
นะ
วัดไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น
อย่างเงี้ยเนี่ยควรจะต้องลงมาแล้วเนาะพี่เนาะ
นี่ ไม่นิ่งนอนใจ
ใช่ครับคือในกรณีที่พระสงฆ์ไปนั่งกราบฆราวาสเนี่ยมันก็ไม่มันผิดปกติแล้ว
ใช่ไหม มันผิดปกติแล้วใช่
ครับ
ไม่ต้องเด็กหรอกครับหรือว่ายังไงก็ตามเนี่ยผมมองว่า ยิ่งเป็นเฉพาะเด็กด้วยเนี่ย
อืม
มันยิ่งแปลกอ่ะ มันยิ่งแปลกอ่ะผู้ใหญ่ไปนั่งกราบเด็กอ่ะ
ถูก
อืม
เนี่ยนี่คือนี่ลอจิก
ขนาดบางทีเนี่ย เราไปบวชเนี่ยรุ่นลุงเราจะต้องกราบเราเลยนะเพราะเราเป็นพระ
อ
ใช่ไหมพี่
ถูกครับ
ืม
แต่นี่พระ
แต่นี้พระ
ไปกราบเด็ก
ครับ
เออ
มันบ้ากันไปใหญ่ละ
เออ
นะ